สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผมสวัสดี สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะฮะ คลิปนี้ก็พามารับชมนะครับผม อ่า <laughs> งานตักดินใส่หกล้อดำนะ งานตักดินใส่หกล้อดำนะครับผม อยู่กับรถขุด เจ้าตลาดนะครับ KOBELCO SK สองร้อย รุ่น สิบ นะครับผมหรือว่าเจ้า Mark สิบนะฮะ หรือว่าเจ้า YN สิบห้า นั่นเองนะครับตัวท็อปนะฮะ กำลังจะตัก ดินใส่เด็กก้าอยู่นะครับเอา แหมฝนตกนะฮะ จะลื่นๆหน่อยนะครับ เอายังไม่ทันอะไรแล้วเจอหินละ ก็คัดเอาที่มันแห้งๆไปก่อนนะครับเพราะว่า ฝนตกนะฮะ เอา เจ้าหกล้อใหญ่นะครับโซนจังหวัดจันทร์นะครับผม ตัวนี้เป็น Isuzu นะครับ Forward เอฟ ที อาร์ สองร้อยสี่สิบแรงม้านะฮะ ขุดไม่เข้าตรงนี้ เอ๊ะเจอหินเร็วทั้งหมดเลย หินหินอยู่สูงมากเลย ทำไมตักนิ่มจังครับ <laughs> แหมดูแต่งนะครับผมแหม คนขับคนนี้นี่ชอบแต่งนะฮะ <laughs> เสียรุ่งเสียรุ่งนะฮะ บุงกีตัวนี้นี่รู้สึกว่าเปลี่ยนแผ่นเหงือกมาใหม่นะฮะ ไม่ใช่เหงือกไม่ใช่แผ่นเหงือกเดิมนะ เพราะว่ามีความห่างจากของเดิมมาเยอะเลยนะครับมองโดยสายตาเนี่ยรู้เลยว่า ไม่ใช่แผ่นเหงือกเดิมนะครับ หรือว่าเป็นรถขุดที่อ่าเป็นเรียกว่าเป็นเจ้าตลาดหลักๆเลยนะที่ว่ามาบุกเบิก มาบุกเบิกที่เมืองไทย มีชื่อเสียงอันยาวนานนะครับสำหรับ KOBELCO นะฮะ อ่ะมีเติมหน่อยนะครับ เติมหน่อยเติมหน่อยนะครับผม มาหนักท้ายหน่อยจะได้วิ่งสบายๆ อ๋อเรียบร้อยนะครับผม มีลื่นมีลื่น นั่นแหละมีเด็กรถด้วย ไอเราสมัยเป็นวัยรุ่นก็เออสมัยเป็นวัยรุ่นก็เอาสาวขึ้นหน้าไมโครเหมือนกันแหละ <laughs> เดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้วครับผมแก่แล้ว สาวๆไม่มองแล้ว <laughs> ถึงจะมีก็เอาขึ้นไม่ได้นะฮะเมียรู้เมียตีหัวแตกไม่ไหวไม่ไหว สมัยก่อนเนี่ยผมจะบอกเลยว่าผมเนี่ยสาวๆมาหาบนมาหาบ่อยมากนะฮะอันนี้ไม่ได้คุยนะครับผม พูดเรื่องจริงนะฮะสมัยก่อนเนี่ยทำงานตาม หมู่บ้านไหนหมู่บ้านนั้นนะมีสาว <laughs> มีสาวทุกหมู่บ้านอะ <laughs> เสียลุ่งเสียลุ่งนะฮะ ดูไอ้ ไอ้ตุ๊กตาบิชลินนะฮะเต็มเลย อ่า อ๋อแสดงว่าเรายืนถ่าย เรายืนถ่ายใกล้รถเกินไปนะฮะเวลาเขาหมุนเขาหมุนลำบากนะครับมาออกทางหน่อยหนึ่ง ถือว่าเป็นรถที่ใช้ดีมากๆนะฮะสำหรับโกเบนะครับ ตัวนี้นี่ความเร็วจะจัดจ้านกว่ารุ่นแปดนะครับรุ่นสิบนี่ความเร็วจะดีกว่านะฮะ แล้วก็การไต่บ่อนะครับผมการไต่บ่อไต่ที่ลื่นๆนะจะไต่ดีกว่านะครับจะขึ้นดีกว่าไม่ตัดนะฮะ แต่รุ่นแปดนี่จะตัดนะครับ แล้วก็จะประหยัดน้ำมันกว่ารุ่นแปดหน่อยหนึ่งนะฮะ มีความแรงความเร็วกว่ารถรุ่นแปดนะฮะ รุ่นสิบเนี่ยรู้สึกว่าออกออกออกมาเนี่ยตั้งแต่รุ่นแรกๆนะฮะก็น่าจะประมาณ ห้าหกปีแล้วนะน่าจะประมาณห้าหกปีนะฮะ สมัยที่เปิดตัวใหม่ๆ ทำอะไรกันนะสู ไม่ มาการนี้มัน อ๋อพาหนู ตัวนี้เนี่ยกระบะทองเรือนะครับท่านผู้ชม กระบะความยาวของกระบะเนี่ยสามเมตรน่าจะสามเมตร สามเมตรแปดหรือเปล่านะฮะ ความฟางน่าจะประมาณสองเมตรหน่อยๆ ลื่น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  ถ้าถอยถ้าถอยขึ้นเนินเนี่ยหมดสิทธิ์นะฮะ ปานกแก้วไม่งับ อ๋อ อ๋อเร็วไป ได้ละเพราะว่าท้าย เอ้าไม่เข้าอีก วันนี้นี่รถไม่เยอะนะฮะ ทุกวันนี้รถเต็มบ่อ ขับขับรถได้นิ่มมากนะฮะ โอ้โห ทำไมหินมันอยู่สูงแท้ แต่อย่างนี้ต้องระเบิดแล้วแหละเจอกรใหญ่ แยกคงจะแยกไม่เข้าแน่นอน โอ้ เสียงอะไรอ่ะ แหม หมุนอย่างเร็วอ่ะ บุงกีนี่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับท่านผู้ชม ศูนย์จุดเก้าสาม อ่าสไตล์สไตล์ของบุงกีของโกเบเนี่ย ไม่เหมือนใครนะแล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะท่านผู้ชม บุงกีจะออกแบบมูนๆนะครับ ส่วนตูดเนี่ยจะออกแบบมนๆนะฮะค่อนข้างที่จะเวลารีด slope รีดยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันมีบุงกีที่โค้งนะครับ บุงกีลักษณะนี้คือไม่ใช่ว่าไม่ใช่ผมว่านะคือแบบผมลองพิสูจน์มาแล้วคือค่อนข้างที่จะติดนะครับตูดบุงกี ตูดบุงกีค่อนข้างที่จะติดดินนะแต่ว่า ในบุงกีไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับบุงกีลักษณะแบบนี้เหมาะสมกับแบบดินเหนียวๆนะครับผม ดินเหนียวดินที่มันติดบุงกีไม่ค่อยติดนะฮะ บุงกีโกเบเพราะว่ามีบุงกีที่ ไม่ค่อยลึกนะครับผมโค้งๆนะฮะ อ๋อเคลียร์เสร็จเรียบร้อยออกตัวนะครับเจ้าเดก้านะฮะสองร้อยสิบนะครับ ตัวนี้นี่จัดหนักจัดเต็มนะครับเสื้อเพาเนี่ยหลังเนี่ยเป็นของฮิโน่นะฮะ ของวิกเตอร์นะครับเบรกแห้งแล้วเกียร์ก็เป็นเปลี่ยนเป็นเกียร์เจ็ดเจ็ดเกียร์นะเปลี่ยนไปเรียบร้อยนะฮะ ช่วงล่างใหญ่นะครับ อ่ะมารับชมเจ้า ฮีโน่วิกเตอร์กันบ้างนะครับ เอฟ ยี่แปด เจ เครื่องสองร้อยสี่สิบ โอ้ย โอ้ย <laughs> คิดว่าดินหรือไง โกเบ รุ่นสิบนี่ครับผมค่อนข้างที่จะสู้แข็งนะท่านผู้ชม ค่อนข้างที่สู้แข็งแล้วก็อ่าไม่ค่อยตัดนะฮะ อันนี้คือผมไม่ทราบว่ามันขุดได้กิโลนิวตันนะมันไม่รู้ว่ามันขุดได้อ่าน้ำหนัก คือไม่รู้ว่าขุดได้กิโลนิวตันแต่ว่าคืออันนี้เราพูดจากความเป็นจริงนะครับผมเพราะว่าผมเคยลองขับมาแล้วนะฮะรุ่นสิบ ค่อนข้างได้สู้แข็งใช้ได้เลยนะฮะ อันนี้คือบอกเล่าจากประสบการณ์จริงนะครับผมได้สัมผัสจริงๆทุกรุ่นนะครับผม บางครั้งเนี่ยของแข็งเนี่ยมันมันไม่ใช่ว่าอยู่ที่รถด้วยนะท่านผู้ชม บางครั้งเนี่ยรถเก่าๆยังขุดเข้านะรถของแข็งๆหินแข็งๆเนี่ยหินจะเป็นหินกาบนะ คือบางทีมันก็อยู่ที่คนขุดด้วยนะ มันอยู่ที่คนขับด้วยนะครับคนขุดที่ชำนาญนะครับผมในในการขุดหินขุดอะไรเนี่ย จะรู้ดีนะครับผมเวลาเจอหินกาบเจอลูกรังอาจจะขุดแบบไหนนะฮะ บางคนเนี่ย ไอของที่มันเอาออกง่ายๆนะฮะ แต่ทำให้มันยาก <laughs> เพราะว่าประสบการณ์อย่างน้อยนะครับผมไม่เคยผ่านงาน ผ่านงานน้อยนะฮะงัด รถแรงๆนี่งัดตะบีตะบืองัด นี่ก็พังหมดนะครับหักเช็ดนะฮะ เอาออกตัวนะครับเจ้าวิกเตอร์นะฮะ อ่าสวยงามนะครับผมดูท่อซะก่อนนะฮะ สิบน็อตสิบน็อตนะฮะ ช่วงล่างปึ๊กนะครับผม ฮีโน่เนี่ยโดดเด่น มาเอ่อสมรรถนะโดดเด่นคือความแข็งแรงคงทนนะครับ สุดจัดนะฮะ อ่ะมารับชมกันต่อนะฮะเจ้ายักษ์เขียวอีกหนึ่งคันนะครับผม อ่าแมวเหมียวนะฮะ น้องแมวนะครับผมครับ ก็เดี๋ยวรับชมกันจน อ่าน่าจะประมาณ เหลืออีกสองคันนะน่าจะประมาณเกือบยี่สิบนาทีแล้วมั้ง แม้คันนี้ท่อหัวลากซะด้วยนะครับพี่น้อง ค่อนข้างจะดุดัน เดี๋ยวมาพูดถึง KOBELCO อ่า ตัวใหม่ตัวรุ่นสิบตัวใหม่อ่ะตัว เอส เอ็ม เนี่ย แล้วก็มาเปรียบเทียบตัวนี้นะครับผมเห็นหลายๆช่องเขารีวิวนะครับแล้วก็เขาไม่รู้ว่าลด option ตัวไหนลงไปเดี๋ยวผมจะบอกเล่าให้ฟังนะฮะ ตัว เอส เอ็ม นะครับผมลด option ลงไปคือคือไอ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายตัวดูดน้ำมันแบบ auto นะครับ ตัวสับ control นะครับผม แล้วก็ เบาะนะฮะ เบาะจะลด ตัวนี้นี่เบาะเป็นเบาะถุงลมนะครับผมเป็นเบาะสปริงถุงลมนะฮะแต่ตัวใหม่นี่น่าจะเป็นเบาะธรรมดามั้งนะครับ หรือว่าสปริงก็ไม่รู้นะฮะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละฮะลดไป สามสี่ อย่างนะเดี๋ยวมีอะไรมั่งมี อ่าทวนมาอีกทีนึง มีตัวดูดตัวดูดน้ำมันแบบ auto ตัวสับ control สองอย่าง ไฟท้ายสามอย่าง แล้วก็ ระบบอ่าระบบ ระบบเบาะนั่งนะครับ สี่อย่าง น่าจะลดลงไปประมาณสี่อย่างนะฮะ ลด option ลงไป อ่ะ เจ้าวิกเตอร์นะครับ อีกคันหนึ่งนะครับผม คันเมื่อกี้นี่ท่อแบบอ่าตัว ตัว J นะฮะท่อแบบตัว J แต่ตัวนี้ท่อมอก๋วยเตี๋ยวสี่ท่อนะฮะ เสียงเพราะมากเลย remap ทุกคันนะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่ remap เนี่ยเจองานโหดๆงานหนืดๆนี่ค่อนข้างที่จะเอ่อ คือมันขึ้นไม่รอดพอขึ้นไม่รอดแล้วรถมันต้องกระชากพอกระชากแล้วรถมีความเสียหายง่ายนะฮะ รถดำเนี่ยถ้ากำลังเหลือๆขึ้นแบบสบายๆนี่ไม่มีการกระชากนะฮะ รถจะไม่ค่อยเป็นอะไรนะครับผม เป็นงานเที่ยวนะครับใส่ประมาณห้าตักหกตักนะฮะ บุงกีตักมันก็ บุงกี ศูนย์จุดเก้าสาม แต่เวลาตักอุ้มๆน่าจะประมาณคิว คิวกว่าๆนะครับ โอ้ เจอของแข็งอีกแล้ว หินลักษณะแบบนี้นี่ค่อนข้างที่จะยากนะครับผมต้องต้องระเบิดไม่งั้นก็ต้อง วิธีอื่นอ่ะแมคโครเอาไม่ออกแน่นอนนะฮะ เป็นหินทรายนะครับหินก้อนๆนะครับผม ก้อนบางก้อนก็ใหญ่เท่ารถเงี้ย สำหรับการตักดินใส่ใส่น้ำนะครับ ยืนเสมอแบบเนี้ยคือไม่สามารถมองเห็นได้เนาะ ถ้าเป็นสิบล้อเนี่ยยิงลำบากเลยแหละ อันนี้มาพูดถึงการการใส่ดินกันเนาะ บางคนนี่ใส่จากด้านหลัง ไปด้านหน้านะครับแต่บางคนนี่ใส่จากด้านหน้ามาด้านหลังนะครับ เหตุผลที่บางคนเขาบอกว่าใส่ด้านหน้าอ่ามาจากด้านเออใส่ด้านหน้ามาด้านหลังคือมันมองเห็นได้ง่ายนะครับ คือมันไม่บังว่าข้างหน้ามันมันเต็มหรือไม่เต็มมันเนี่ย ถ้าสมมุติว่าใส่จากด้านหลัง แล้วไปข้างหน้า บางทีไปอยู่ข้างหน้าแล้วมันมองไม่เห็นเพราะว่าดินด้านหลังมันบังอยู่ แต่นี่แล้วแต่ความถนัดด้วยนะฮะแล้วแต่ความถนัดด้วยคือบางคนนี่ใส่ดินจากด้านหลังมาอ่ะด้านหลังไปด้านหน้านี่คือเขาบอกว่า รถมันเบานะครับหน้ามันเบามันไม่กดหน้าเกินไปนะฮะ แต่ถ้าใส่จากจากด้านหน้ามาด้านหลังนี่คือบางคนเขาบอกว่ามันหนักหน้านะครับ เพราะว่าดินมันไปอัดหน้าเยอะเกินไปนะฮะดินมีความแน่นเยอะ อันนี้แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความเชื่อนะฮะ แต่สำหรับผมผมก็เอาตามความถนัดนะฮะใส่ ใส่จากด้านหน้านะครับ ถ้างานถ้างานต้องการที่จะตักดินใส่ดำแล้วเคลียร์ค่อนข้างที่จะละเอียดหน่อยเนี่ยเคลียร์ให้มันเรียบอ่ะ ก็ส่วนมากแล้วถ้างานวิ่งออกเข้าในเมืองเนี่ยก็ใส่จากด้านหน้ามานะครับเพราะว่ามันจะได้มองเห็นได้ง่ายนะครับ แต่ถ้างานถ่ายดินในที่ก็ใส่มูลๆเป็นภูเขานะครับ ใส่ให้มันเท่า เอ่อ ให้มันครบครบจำนวนที่เราตกลงกันนะครับ กับเจ้าของที่อันนี้พูดถึง พูดถึงเปรียบเทียบกับ งานวิ่งในเมืองกับงานวิ่งในที่มันคนละแบบกันฮะการตัก งานวิ่งในที่งานถ่ายดินนี่คือเราไม่จำเป็นต้องสวยงามใช่ไหม ไม่จำเป็นต้องสวยงามเราตักเอาเที่ยวเราแค่ตักให้มันได้ปริมาณที่เราตกลงกับเจ้าของที่ไว้ ว่ากี่ตักนะครับเราก็ใส่ให้มันเท่านั้นเองอาจจะเกินอย่าให้ขาดนะครับ เราใส่กลางๆอ่ะนะครับใส่มูลๆกลางๆอ่ะนะ เพราะว่าเราจะมัวไปตักเรียงให้มันสวยมันก็ไม่ได้นะเราถ่ายดินนะเราต้องการวิ่งเที่ยวนะ แต่ถ้าเราวิ่งงานออกในเมืองเข้าเมืองเนี้ยเราก็ต้องเคลียร์เรียบร้อยนะครับก็ใส่จากด้านหน้ามาด้านหลังนะครับ แต่เป็นหกล้อก็ใส่แบบไหนก็ได้นะฮะหกล้อมันเตี้ยนะครับมองเห็นได้ง่าย แต่ถ้ากระบะสูงๆก็ไม่มองเห็นยากเหมือนกันนะ กระบะสูงๆกระบะใหญ่ๆเนี่ยมองเห็นยากเหมือนกันนะครับ ตักจากด้านหน้าออกมาเนี่ยง่ายที่สุดนะฮะมองเห็นได้ง่ายรู้ว่าเต็ม หรือไม่เต็มนะครับ โอ้คันนี้กระบะเล็กนะฮะก็เลยค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยหนึ่ง กระบะเล็กกว่าเขา โอ้ยี่สิบนาทีครับท่านผู้ชม ก็ลานะครับลาไปก่อนลาไปพร้อมกับคันนี้นะฮะ ลาไปพร้อมกับ KOBELCO SK200 รุ่นสิบนะครับ หรือว่าเจ้า YN15 นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ